พวกเราคือมนุษย์ พวกเราทุกๆคนนี่ละ มันต้องไม่เป็นเช่นนี้อีกต่อไปความยุติธรรมเช่นนี้ต้องจบลง
จำนวนการก่อการร้ายที่เพิ่มสูงขึ้น แสดงให้เห็นถึงอันตรายจากพลเรือนที่ดัดแปลงร่างกายได้เป็นอย่างดี
ครั้งหนึ่งผมเคยคิดว่าผมสามารถช่วยโลกนี้ได้ แล้วดูสภาพโลกนี้สิ
ช่วยด้วย
แต่บางครั้งคุณก็ต้องปล่อยวาง และยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น พวกมันก่อการในเงามืดมานานหลายปี ก่อร่างอนาคตตามใจและชี้นำชีวิตผู้คน ควบคุมข้อมูลข่าวสาร ผู้บริสุทธิ์ต้องล้มตาย จากเกมของพวกมัน
พวกเราจะไม่ยอมอยู่เฉย และปล่อยให้สิทธิของเราโดนล่วงละเมิดเพราะความกลัวความขลาดเขลาอีกต่อไป เราจะไม่ยอมโดนต้อนเข้าเรือนจำเยี่ยงวัวควายและถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเราจะไม่ยอมให้อะไรมาหยุดยั้งเรา
โลกนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว กฎเกณฑ์เดิมๆไม่สามารถใช้ได้ ความเจ็บปวดมากมาย รายล้อมด้วยคำโกหก และความมืดนั้นมันต้องจบลงสักที
การต่อสู้ครั้งนี้ควรเป็นการต่อสู้ของแกด้วยไม่ใช่หรือพี่น้องเอ๋ย คำสัญญาถึงยุคทองอันเรืองรองมันจบลงแล้ว
Deus Ex Mankind Divided ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio ผมจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นอีก วางจำหน่ายแล้ววันนี้